สนับสนุนโดยบีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล 2%เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
มาแล้วจ้าซิงเกิลใหม่ของวงฮันแนวหลังจากแจ้งเกิดกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าบักแตงโมเรียกว่าฮอตฮิตกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยค่ะแต่ล่าสุดซิงเกิลใหม่มีชื่อว่าสีนานวลจะเป็นเพลงแบบไหนไปฟังจากปากหนุ่มฟิกกี้นักร้องนำวงฮันแนวกันเลยนะคะ
สวัสดีครับผมฟิกกี้วงฮันแนวครับ
อัปเดตหน่อยตอนนี้มีซิงเกิลใหม่แล้ว
แกก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วยแล้วกันนะครับชื่อเพลงว่าสีนานวลนะครับของวงฮันแนวเพิ่งใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็ใครที่ยังเล่น TikTok อยู่นะครับก็ฝากเข้าไปเต้นสีนานวล challenge ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเพลงนี้พูดถึงสาวสวยนะครับผมโอละนอ ก็คือบอกว่าผู้หญิงคนสวยเนี่ยถ้าเธอยังไม่มีใครก็ช่วยรับผู้ชายคนนี้นะฮะเป็นแฟนหน่อยนะครับประมาณนี้ครับ
มันเหมือนแบบทำนองอะไรเป็นแบบมันเป็นทำนองโบราณแล้วเอา
ใช่ครับเป็นคล้ายๆคำว่าสีนานวลมันเป็นคำผญาผญาก็คือถ้าเป็นอีสานเขาเรียกว่าปัญญาอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มันเป็นผญาโบราณแล้วก็เราก็มาปรับเปลี่ยนให้กับเข้ากับสมัยด้วยครับ
พี่เคยร้องแนวนี้มาก่อน
ผมไม่เคยเลยครับไม่เคยเลย
เป็นยังไง ยากไหม
ถามว่ายากไหมก็ยากแล้วก็ทั้งยากแล้วก็ทั้งสนุกแล้วก็ได้ฝึก skill ตัวเองด้วยครับฝากด้วยแล้วกันครับผมเพลงสีนานวลของวงฮันแนวนะครับหาฟังได้ติดต่อทางในช่อง YouTube กีตาร์เรคคอร์ดนะครับแล้วก็ในแฟนเพจวงฮันแนวครับ
ละแม่นว่าคนไข้เธอมีละไปคนที่จับจองน้องเป็นคู่ข้อมีแล้วไป ถ้าหากว่ายังบ่มีสิพอเป็นไปได้ไหมสิขอเป็นคนของใจโตเจ้าสิได้บ่ขอโอกาสให้อ้ายคนนี้ได้มีช่วงดีๆกับเขาสักคนสิถือเป็นบุญพลาว่าครั้งหนึ่งได้เกิดมา
เอาเป็นว่าสายสนุกสายแดนซ์และใครก็ตามที่ชื่นชอบผลงานของหนุ่มๆวงฮันแนวแล้วก็อย่าลืมเข้าไปฟังเข้าไปชมกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง
คู่เคียงกับ ส่วนอายไว้ก็เจ้าผู้สีนานวลส่วนอายไว้แน่เด้อลา
และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
เจ้าผู้งามหยาดฟ้าขออีกตาคู่หงจักซาสิได้บ่
นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย
ส่วนอายไว้